หลายคนอยากให้สถานการณ์นะจบนะแต่ว่าคือเรื่องของความยืดเยื้อจากการปะทะกันเนี่ยจริงๆมันก็ส่งผลกระทบคือไม่ใช่แค่กับประชาชนนะครับนะไปถึงสัตว์เลี้ยงด้วยเหมือนกันนะครับชาวบ้านตอนนี้บอกว่าปศุสัตว์ที่เลี้ยงไว้ว่าจะเป็นวัวควายช็อกตายไปหลายตัวเพราะว่าได้ยินเสียงปืนเสียงระเบิดเนี่ยแหละครับที่ดังข้ามมานะแล้วก็ตอนนี้ถามหาเลยว่าใครเนี่ยที่จะรับผิดชอบในเรื่องนี้นะครับเพราะว่ายิงกันแบบนี้ฮะจากเสียงปืนที่ปะทะกันระหว่างทหารไทยกับกัมพูชาผ่านมา10 กว่าวันเนี่ยครับโดยเฉพาะฝั่งปราสาทตาควายเนิน350นะเพื่อจะช่วงชิงความได้เปรียบ ยึดคืนพื้นที่อะไรต่างๆส่งผลให้ทั้งวัวและควายของชาวบ้านนะครับในเขตอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ ตอนนี้ช็อกตายไปถึง6 ตัวด้วยกันชาวบ้านบอกว่าเนี่ยเป็นวัว5
สงสารมันเนาะ
ตัวควาย1 ตัว ก็อย่างเจ้าของเนี่ยครับเนี่ยพี่สมพงษ์แกบอกว่าเลี้ยงไว้ทั้งหมดเนี่ย11 ตัว ตั้งแต่วันที่ 8 ที่ผ่านมาที่ปะทะกันวันแรกเนี่ยก็มีวัว2 ตัวเป็นแม่ลูกตายไปโดยไม่ทราบสาเหตุลูกวัวเนี่ยอายุ2 เดือนนะตายไปก่อนจากนั้นแม่วัวอายุ2 ปีก็ตายตามเชื่อว่าน่าจะตกใจเสียงจรวด BM21 ที่ยิงกันสนั่นตลอดเวลา เพราะไปดูตามตัวเนี่ยก็ไม่เจอร่องรอยบาดแผลสะเก็ดระเบิดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มันอาจจะช็อกอะเนาะ
ค่ะ
นะเสียงมันดังสนั่นนะครับตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าใครจะมาช่วยเหลือดูแลรับผิดชอบความเสียหายและยังไม่รู้ว่าจะหยุดวันไหนการปะทะกันเนี่ยส่วนตัวอยากให้จบเร็วๆจะได้กลับบ้านทำมาหากินส่วนที่จีนจะมาเจรจาหาข้อยุติส่วนตัวมองว่าประเทศที่3เนี่ยไม่ควรมายุ่งเกี่ยวครับ
คิดไงบ้างทูตจีนเขาจะมาเจรจาให้หยุดยิง
ผมว่ามันเป็นเรื่องระหว่างสองประเทศไม่น่าจะเข้ามายุ่งนะครับ
อืม
มันเป็น มีไงก็เจรจากันสอง ประเทศก็พอไม่มีต้องมีประเทศที่สามเข้ามายุ่ง
อ๋อ คือไม่อยากให้จีนเข้ามายุ่งเกี่ยว
ไม่อยากให้เข้ามายุ่ง ถ้าเขมรอยาก หยุดยิงก็ต้องเข้ามาเจรจาเองไม่ต้องมีให้ฝากบอกประเทศที่สองที่สามให้มา
คือท่านเขามีความจริงใจใช่ไหม
ครับ แต่หาได้ไหมความจริงใจของเขมร
ขณะที่เกษตรกรผู้ปลูกยางพาราในพื้นที่อำเภอบ้านกรวดนะครับได้รับผลกระทบเพราะว่ากระสุนที่กัมพูชายิงมาแบบไร้ทิศทางเนี่ยมาโดนต้นยางเสียหาย ออกไปกรีดยางก็ไม่ได้ขาดรายได้มาเกือบ2 สัปดาห์แล้วครับ
14 ไร่
กี่ต้น
ประมาณ1,000 กว่าต้นนะครับ
แล้วกรีดไปแล้วกี่รอบ
5 รอบแล้วครับ
ตอนนี้เดือดร้อนยังไงครับ
ในรอบ ก็ไม่ได้กรีดยางเลยครับก็ขาดรายได้
รอบหนึ่งขายได้ประมาณกี่บาท
ประมาณ 7-8 พันนะครับ
หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ทำให้เราสูญเสียรายได้ประมาณเท่าไหร่
วันละ1,000นะครับอยากให้จบไวๆนะครับเผื่อชาวบ้านจะได้มาอยู่บ้านทำ หน้าที่ในหมู่บ้านของเราต่อแล้วหากินแบบ สบายๆไม่มีระแวงนะครับ เสียงลูกปืนนะครับ
โอ้เดือดร้อนมากครับเสียรายได้แต่ละวันครับ ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ แต่ก็ไม่ได้กรีดยางก็ไม่เป็นไรครับ ก็ให้พี่ทหารให้ทำให้เต็มที่นะครับเพื่อ ประชาธิปไตยของประเทศไทยเราครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ